วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมากินวอฟเฟิลฮัก10 บาทถูกมาก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคยวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมากินวอฟเฟิลฮัก10 บาทถูกมาก วอฟเฟิลฮักจิ๋วนะครับแถมถูกด้วย ส่วนถ้าใครอยากมาร้านนี้เนี่ยก็ตามมากินได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่3แยกโรงเรียนอัตตันจังหวัดนราธิวาสตามมากินได้เลยนะครับเยอะๆแถม อร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีเมนูตามป้ายเลยนะคะ ก็จะมีต้นตำรับ original นะคะ มีช็อกโกแลต mix choc แล้วก็ choc white แล้วก็จะมีไส้ที่ใส่ในเนื้อแป้งเลยนะคะ ก็จะมี ถั่วแดง ครีม แล้วก็มะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีงาเค็ม มีอัลมอนด์ แล้วก็จะมีผลไม้รวมด้วยค่ะ มีทั้งหมด 10 ชนิดค่ะ 10 อย่างเลยค่ะ 10 หน้าด้วยค่ะ
อันนี้ใช้แป้งอะไรครับ
อันนี้เป็นแป้งที่เราซื้อจากแฟรนไชส์เขาค่ะ แล้วก็เรามาปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้มันขึ้นฟูสวยงามค่ะ อบเนี่ยเราจะคลุกกับน้ำตาลก่อน แล้วก็เราก็มาอบเพื่อที่จะได้ให้เห็นหน้าแววค่ะ ซึ่งน้ำตาลที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงมาผสมกันค่ะคนละครึ่งค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงแล้วก็ปิดกี่โมงครับ
ร้านของเราจะเปิดตั้งแต่เช้า 7 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ช่วงนี้ยังไม่ปิดค่ะ แต่ถ้าจะปิดเดี๋ยวเราจะประกาศใน ทาง IG ของเรานะคะ ไม่ก็ทาง Facebook ค่ะ
นี่นะครับรสที่ผมกินเนี่ยคือรสช็อกโกแลตนี่ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมนะครับ3 2 1บิสมิลลาห์ นี่นะครับคือไส้มะพร้าวเดี๋ยวผมจะมาลองฉีกนะครับ โอ้ นี่นะครับ3 2 1บิสมิลลาห์ กระดะอร่อย วอฟเฟิลฮักจิ๋วเนี่ยคือแบบ ถูกมากแถมอร่อยด้วยนะครับแค่10 บาทเอง ตามมากินให้เยอะๆเลยครับแล้วก็ถ้าใครอยากมาตามมากินเนี่ยอยู่ที่3แยกโรงเรียนอัตตันจังหวัดนราธิวาสนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้คลิปใหม่ๆของผมบ๊ายบาย ได้อร่อย
Nope.